การขยายพันธุ์หนูแกสบี้ครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คือ เอาตัวผู้ตัวเมียนะครับ สายพันธุ์เดียวกันนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าพยายามข้ามสายพันธุ์จะดีที่สุดนะครับ สายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงเนี่ย ทุกตัวเนี่ยสายพันธุ์เท็ดดี้หมดเลยนะครับ ขนมันจะ พองๆฟูๆนะครับ เท็ดดี้ก็เป็นว่าหมีนั่นเองนะครับ ขนมันจะด้านๆนะครับผม ขนมันจะแข็งๆนะครับ อย่างตัวนู้น นะครับ เราก็จะ ล็อกไว้ ไอ้ตัวนี้นี่เป็นตัวผู้นะครับ คือถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆอ่ะ หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันได้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงตอนที่มันเอาโตกับโตมาอยู่ด้วยกันเนี่ย โอกาสกัดกันมันจะสูงมากนะครับผม แต่ถ้าแบบเด็กๆอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วไม่เป็นไร นะครับ แล้วหลังจากที่เขา ตัวเมียเนี่ยเริ่มท้องบวมๆนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดู ตัวเมียมันเริ่มท้องบวมๆ อย่างตัวนี้ เพิ่งจะคลอดเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ถ้าดูจากช็อตคลิปก็จะเห็นภาพ นะครับ เนี่ย เขาก็จะคลอดมา และในระหว่างที่คลอดเนี่ย ตัว ลูกเนี่ย พอคลอดออกมาเสร็จอะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็จะเดินได้เลยครับ เดินแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ตัวแม่ที่ดีเนี่ย เขาก็จะเลี้ยงลูกได้ดีอยู่แล้ว เวลาลูกเข้าไปก็จะโก่งตัวให้ลูกเข้าไปกินนม นะครับผม นมจะมีอยู่ด้วยกันแค่2เต้าเท่านั้นแหละนะครับ มันก็จะไปแย่งกันกินสลับกันกินนิดหน่อย นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อายุก็น่าจะวันหนึ่งพอดีนะครับ ตัวสายพันธุ์เท็ดดี้นะครับ ตอนออกมาใหม่ๆครับ ขนมันจะไม่ตรงนะครับผม ขนมันจะหยิกๆก่อน แล้วพอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งขนมันจะตรงนะครับ มันไม่ใช่แกสบี้สายพันธุ์ขนหยิกนะในความรู้สึกผมอะคือคนอื่นอาจจะบอกว่าขนหยิกก็ได้แต่ของผมเนี่ย ผมดูใกล้ๆดูซูมๆมันก็ขนตรงนะ แต่มันแข็งครับขนมันอะขนมันจะกระด้างครับผม ขนมันจะแข็ง มันเปรียบเทียบความรู้สึกยากนะครับ แต่เอาไว้ว่าขนไม่นิ่มเหมือนกระต่ายขนแข็งเนี่ย ถ้ามันโตเห็นไหมครับมันจะตรงๆ เนี่ยมันจะตรงเดี๋ยวผมดูถ่ายให้ดู เห็นไหมครับ เส้นมันอะ มันจะเหมือนกับจะหยิกแต่จริงๆ ถ้าเส้นมันหลุดมันจะตรงเราจะเห็น นะครับ ช่วงที่เขาคลอดลูกกับขนมันจะร่วงนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวแม่ นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็บำรุงวิตามินซีไปนะครับ โดยเฉพาะพวก ผลไม้ นะครับที่อาจจะสดหน่อยนะครับ หรือแม้กระทั่งแครอทนะครับ แล้วก็หญ้าสดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ อาหารปกติก็จะมีอาหารเม็ด กับหญ้าแห้งนะครับ อันนี้มีความจำเป็นต้องให้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของหญ้าแห้งกับอาหารเม็ด นะครับ ของผมเนี่ยผมใช้อาหารกระต่ายนะ คือถามว่าได้ไหม ก็ ถ้าไปถามพวกกลุ่มแกสบี้เขาคงบอกไม่ได้แหละ แต่ว่าของผมก็เลี้ยงอยู่นะ มันก็เห็นอยู่เนี่ยทุกคนที่ติดตามก็เห็นอยู่ว่า เนี่ยอาหารเดียวกับกระต่าย นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระต่าย เนี่ยของผมก็อาหารเดียวกันเนี่ยแหละ นะครับ แต่ว่ากรงของกระต่ายเนี่ย ของผม เลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ND เกือบทั้งหมดนะครับผม กรงของกระต่ายเนี่ย ND มันจะอึน้อยฉี่น้อย ฉะนั้นการทำความสะอาดกรงเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องบ่อยมากนะครับ แต่แกสบี้มันฉี่เยอะนะครับ เราก็ควรจะมี ที่ อย่างถังเนี่ยผ่าครึ่งนะครับ ถัง แบบนั้นผ่าครึ่ง แล้วก็พอมันฉี่เยอะๆเราก็จะย้ายกรงย้ายสลับกันไปสลับกันมา อันนี้ก็รอให้แดดมันเจอแล้วมันก็แห้งแล้วก็ตักไปใช้ เอาไปผสมดินเป็นปุ๋ยไปนะครับ เพราะว่าแกสบี้จะฉี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มันยังไม่เต็มหรอกครับ แต่ว่าพูดถึงว่า ความสกปรกไงมันเริ่มจะมา แต่ถ้าเป็นกระต่ายส่วนใหญ่มันจะฉี่น้อยนะครับ และอึมันจะเยอะ ทีนี้พื้นมันจะไม่ชื้นครับ มันจะยังแห้งอยู่นะฮะจะเห็นไหมมันจะเห็นไหมมันจะยังแห้งอยู่ นะครับดังนั้นก็การผสมพันธุ์แกสบี้เนี่ยมันง่ายนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่ได้เลี้ยงแบบนี้นะ เราเลี้ยงปล่อยรวมกันเป็นกรงใหญ่ ๆ เหมือนกับ เล้าไก่เนี่ยเลี้ยงรวมกันเป็นกรงใหญ่ๆ โอ้โหต้องควบคุมให้ดีเลยครับ เพราะว่าการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยเร็ว เขาตั้งท้องประมาณ 2 เดือนกว่าๆครับผม นะครับ แล้วก็ออกลูกมาก็ วิ่งได้เลยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางสำหรับ หลายๆคนนะครับ คือมันขยายพันธุ์ง่ายนะครับ แต่ถ้ากระต่ายเนี่ยมันต้องเลี้ยงกรงละตัว มันก็จะเปลืองกรงหน่อยนะครับ ถ้าทำเองได้ก็ดีอย่างของผมเนี่ยทำเองนะครับกรง นะครับ ก็จะ ประหยัดเรื่องของกรงไป ส่วนการผสมพันธุ์ของกระต่ายก็จับไปใส่ตัวเมีย ตัวผู้อยู่ด้วยกันนะครับ เอาตัวเมียนำมาใส่กรงตัวผู้ แล้วพอเขาขึ้นสำเร็จ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันตกจากตัวเมียนะครับ ตัวผู้ นะครับ ถ้าเป็นการขยายพันธุ์กระต่ายเนี่ยก็จะลักษณะไม่ยากนะครับ ท้องเร็วกว่าด้วยนะ แต่ว่ากระต่ายเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวแดงๆครับผม ตัวแดงๆแล้วค่อยพัฒนา ไปจนเริ่มมีขนเริ่มลืมตานะครับ แต่ถ้าเป็นหนูเนี่ยมันออกมาปุ๊บมันกินอาหารตามแม่เขาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดข้อดีของหนูแกสบี้ที่เป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ คือมันไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก นะครับ มันจะจัดการของมันเองอยู่แล้ว มันไม่เหมือนหนูแฮมสเตอร์นะครับ หนูแฮมสเตอร์มันจะเป็นตัวเล็กๆแดงๆแล้วค่อยๆพัฒนาไป นะครับ แต่หนูแกสบี้เนี่ยมันออกมามันพร้อมขนมันเลยนะครับ แต่ถ้ามันออกเยอะไปบางทีต้องระวังแม่เขาอาจจะกัดรกไม่ทันก็ต้องดูนิดนึงบางทีเราอาจจะสูญเสียตัว baby ได้นะครับ